สวัสดีครับ เนื่องจากเล่น deck นี้มาได้มาประมาณหนึ่งจนเพื่อนเริ่มไม่ครบแล้วนะครับ ก็เลย จะรื้อทำ deck ใหม่นะครับ ได้ commander ตัวใหม่คือ Storm มานะครับ ซึ่งก็เป็น สีเดียวกันเลยนะครับ Storm จาก Marvel เขียวฟ้าแดง ไหนๆก็ทำ deck นี้ลงทุนไปเยอะนะครับ ทั้งลงกำลังทรัพย์และ เวลาที่ทุ่มเทไปและการ research ก็เลยขออัดคลิปไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยนะครับ กบตัวนี้เนื่องจากผมได้มาหลายใบมากในช่วง Modern Horizon 3 นะฮะ แล้วก็ ตอนนั้นมีตั้ง 5-6 ใบแล้วยังขายไม่ออกเลย ก็เลยคิดว่าเอามาทำอะไรดีไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีเยอะเอามาจัด deck หน่อยเลยละกัน และเนื่องจากมันเป็น deck ที่ทั้งเร็วทั้งกวนนะครับ แล้วก็มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจ ก็คือเวลาที่เราเล่นเนี่ย เราจะมือหมดตลอดเวลานะครับ เราจะหมดมือ เราต้องการทำให้มือเราหมด เพื่อว่าเวลาเราจั่วแล้วเราเล่นการ์ดอะไรเนี่ย เราจะได้ลงฟรีแล้วเราจะได้จั่วเพิ่มนะครับ ดังนั้นการ์ดแทบทุกใบในนี้ก็คือ เราต้องการที่จะลงและจั่วลงและจั่วลงและจั่วให้มันต่อเนื่องจน จั่วครบทั้ง deck แล้วเราก็จะชนะด้วยการใช้ใบนี้นะครับ ใบนี้คือใบประจำแล้วก็มีอีกใบหนึ่งก็คือเมื่อคุณจำเป็นต้องจั่วในขณะที่คุณไม่มีการ์ดใน deck เลย คุณชนะนะครับ ซึ่งผมไม่รู้เอาวางไว้ไหนแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้จะมารีวิวคร่าวๆให้ทุกๆคนดูนะครับ เนื่องจากช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ จะเน้นการสนับสนุนการขายของในร้านโดยการจัด deck Commander มากขึ้น ไหนๆที่ผมจะมีออเดอร์จากลูกค้าแล้วเนี่ยพอเราได้ deck อะไรใหม่ๆที่ผมจัดเสร็จก็จะมารีวิวเอาไว้หน่อยนะครับ คนไหนสนใจจัด deck ประมาณไหนก็ทักทายกันมาในเพจได้เลยนะครับ กบนี่ก็คือ แน่นอนว่าเราต้องมีการ์ดค่าร่ายศูนย์เยอะๆนะฮะ ซึ่งก็ต้องเตรียมเอาไว้เยอะๆเลยนะครับ การ์ดค่าร่ายศูนย์ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างแพงด้วยนะครับ การ์ดค่าร่ายศูนย์ดีๆ ก็จะเป็นการ์ดค่าร่ายศูนย์ที่ทำให้เราได้ mana ด้วยนะครับ ซึ่งก็เจอแบนไปหลายใบนะครับ ทั้ง Commander ที่ทั้ง Lotus นะครับ Jewel Lotus แล้วก็ อะไรอีกนะ Mana Crypt นะครับ โดนไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ค่าร่ายศูนย์นี่ก็ <laughs> ทุ่มเทเพื่ออะไรนะครับ เล่นแล้วเพื่อนก็ไม่รักนะครับ จบได้ภายใน 3-4 turn นะครับ ถ้าเกิดโชคดีก็ 3 turn นะฮะ อาจจะไม่เร็วกว่านั้นเพราะว่าเจ้ากบ ใช้ตั้ง 3 สีนะครับ ยกเว้นว่า ดวงจะดีจริงๆ ได้การ์ดดีจริงๆ อันนี้ก็เปิดแบบไวๆนะครับ การ์ดค่าร่ายศูนย์เนี่ยอีก2ใบเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้นะครับ รู้แต่ว่าเราต้องการการ์ดค่าร่ายศูนย์เพื่อ ร่ายไปแล้วเราได้จั่วการ์ดใบใหม่ขึ้นมานะครับ ให้ดูไวๆ ส่วน land ก็เป็น land ที่เท่าที่คุณจะหาได้นะฮะ land 3สี นะครับ เขียวฟ้าแดงหรือการ์ด Land Fetch ที่ใช้ในการ Search Land รีด Land ทั้งหมดในกองใน deck ขึ้นมาให้หมดไวๆนะครับ อันนี้มีใบไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็หยิบมาให้หมดนะครับ โดยที่เราไม่สนว่าเราจะเจ็บ เลือดตัวเองเท่าไหร่ เราต้องการปิดเกมภายใน 3-4 turn นะครับ แล้วการ์ดนี้เวลาที่เราใกล้จะหมดมือ เราก็มาเติมด้วย การ์ด หาของการ์ดจั่วนะครับ การ์ดจั่ว การ์ดหาของมีมากมายนะครับ การ์ด Search อยากได้ creature อะไรที่เป็น key card ก็ใช้การ Search การเรียกขึ้นมานะครับ ใบนี้ไม่ได้ใช้ปิดเกมนะครับ แต่ว่าใช้หา key card ใบนี้ก็คือใช้จั่ว ใช้หยิบของที่อยู่ในหลุมขึ้นมาใช้ใหม่ ใช้จั่วฟรี ใช้จั่วฟรีได้ mana ใช้จั่วฟรี untap ทุกใบที่เราเล่นเราจะได้จั่วฟรีจากกบอยู่แล้วนะครับ กบก็คือถ้าเราลง land หรือว่าเราได้เล่นการ์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะได้จั่วอยู่แล้ว แล้วอันนี้ก็ทำให้เราได้ ลง land เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากบก็ทำให้เราลง land เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งไอ้พวกนี้ก็ทำให้เราเล่นการ์ดบน Top of Library ได้ แล้วก็ยังลง land เพิ่มขึ้นอีกได้ด้วยทำให้การเล่นของเรา smooth ลื่นไหล มากขึ้น นะครับ แล้วก็การ์ดที่ช่วยทำให้เราเล่นได้อย่างลื่นไหลอีกก็คือการ์ดที่เพิ่ม mana นี้ยิ่งเล่นทุก spell ทุกเวท ทุกใบ เราจะได้ mana แดงนะครับ Bird ก็รู้อยู่แล้ว อันนี้เป็น bird ที่ art ที่ผมชอบมากเลย อันนี้ลง land ก็ได้ mana นะครับ อันนี้ลงไป sac ตัวเองนะครับ ซึ่งมันสามารถ เรามีการ์ดมากมาย ซึ่งขุดมาจาก graveyard เอามาเล่นได้อีก ก็ทำให้เราได้ mana เพิ่มอีก อันนี้ก็ทำให้เราได้ land อันนี้ถ้าเกิดมือว่าง ซึ่งเราจะมือว่างตลอดอยู่แล้วเนี่ย มือว่างก็ทำให้เรา search land ได้ อันนี้ลงแล้ว ลงเราได้จั่ว แล้วก็ไปนี้ sac อีกก็ได้ mana อันนี้เร่ง mana อันนี้ลดค่าร่ายแดงและเขียวนะครับ เร่ง mana เร่ง mana เอา mana แดง อื่นๆก็จะเป็นการ์ดที่ Exile เล่นการ์ดจาก Exile ได้นะครับ เราเป็น deck ที่ต้องใช้ความเข้าใจ แล้วก็ความต่อเนื่องพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสะดุด combo นี่เราก็มีสิทธิ์ที่จะ จบเกมหรือว่าตายด้วยตัวเองได้เลยนะครับ อันนี้ทำให้เราเล่นการ์ดทุกใบได้ซ้ำนะครับ อันนี้ได้ extra turn นะครับ อันนี้ก็ขอ extra turn เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการ์ดเอามือขึ้น เอาไว้ใช้ให้สร้างความต่อเนื่องต่างๆนะครับผม แล้วก็ การ์ดที่เอาไว้ ป้องกันตัวที่มันขัดขวาง การทำงานของเราในบางกรณี นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเคาน์เตอร์นะครับ เราก็มีใบเคาน์เตอร์1ใบ1ใบถ้วนนะครับ การเคาน์เตอร์ค่าได้0นะครับ ซึ่งถ้าเกิด turn หน้าเราไม่มีจะจ่ายเราก็แพ้ไปเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คือเน้นโม่หลุมตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นการ์ดไปเยอะเอาไว้โม่ศัตรูก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ deck นี้ ลงทุนไปเยอะจริงๆ คนไหนสามารถ มาดู deck list ได้นะครับ ผมจะแนบเอาไว้ใน description นะฮะ โอเคสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะจัด deck Commander ตามงบนะครับ อยากได้ Commander หัวแบบไหน คอนเซปต์แบบไหน ก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ตามงบประมาณนะครับ ไม่มีค่าจัดนะครับ คิดแต่ค่าการ์ด โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ